เราจะมาดูกันใกล้ๆนะฮะว่าเครื่องจักรตัวนี้เป็นยังไงนะฮะเชิญนะครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะเชิญชวนนะครับมารู้จักกับเครื่องจักรตัวหนึ่งนะครับของบริษัท Thermal Mechanics นะครับ เครื่องด้านหลังผมเนี่ยก็คือเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์นะครับ รุ่น TMF สามศูนย์หนึ่งห้า อี ซี สามพัน อาร์ ซี นะฮะนั่นก็หมายความว่าเครื่องตัดรุ่นนี้เนี่ยเป็นลักษณะเป็น Single Table นะครับมีพื้นที่ทำงาน หนึ่งจุดห้าคูณสาม เมตรนะครับแล้วก็มีกำลังวัตต์นะฮะของเลเซอร์เนี่ยที่ สามพัน วัตต์เราจะมาดูกันใกล้ๆนะฮะว่าเครื่องจักรตัวนี้เป็นยังไงนะฮะเชิญนะครับแต่นี่คือตัวเครื่องนะฮะซึ่งโมเดล TMF สามศูนย์หนึ่งห้า อี ซี สามพัน อาร์ ซี นะครับเป็นเครื่องตัดไฟเบอร์เลเซอร์ของ Thermatech นะครับ อาจจะเห็นว่ารูปโฉมเนี่ยมีการประกอบที่สวยงามนะครับดูดูเรียบง่ายแต่ดูดีในเครื่องจักรตัวนี้มีการประกอบที่ดีนะครับซึ่งเราได้ตรวจสอบเช็คมาแล้วด้วยทีมวิศวกรของเรานะครับ มีสมรรถนะที่ดีนะฮะมีความแม่นยำและความเร่งความเร็วที่ดีนะเหมาะกับการตัดเลเซอร์นะครับ โดยเฉพาะยิ่งงานบาง ศูนย์จุดแปด มิลจนถึงงานระดับประมาณ สิบสองถึงสิบหก มิลนะครับขึ้นอยู่วัสดุ อันดับแรกเลยฮะอยากจะให้ดูว่า เหมือนเดิมฮะถ้าเป็นของ Thermatech แล้วเนี่ยฮะหัวตัดของเครื่องเนี่ยจะเป็น Raytools ซึ่งเป็น Auto Focus นะครับ ซึ่งหัวตัด Raytools เนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมมานานนะครับมีความเสถียรภาพนะฮะ มีอะไรหาง่ายแล้วก็ที่สำคัญคือ service ได้ด้วยนะครับในส่วนของ controller นะครับอันนี้ก็ลักษณะของ controller เราใช้งานได้ง่ายนะครับหน้าจอใหญ่นะครับก็มีเมาส์แล้วก็มีตัว keypad นะครับสำหรับทำงานนะครับ การทำโปรแกรมก็ไม่ยากนะครับการใช้งานไม่ไม่ซับซ้อนนะครับ ที่สำคัญคือเราก็จะมีรีโมทคอนโทรลเลอร์ด้วยนะทั้งโอเปอเรเตอร์เนี่ยสะดวกในการใช้งานนะครับ อยู่ตรงนั้นก็สามารถจะขับเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายหัวตัดได้ง่ายนะครับนี่คือรีโมทคอนโทรลเลอร์ นะครับ แล้วก็นะครับอีกด้านหนึ่งก็คือด้านหลังเนี่ยก็จะมีกล่องเก็บแหล่งกำเนิดเลเซอร์นะครับตัวนี้เราก็จะมีติดแอร์ให้เรียบร้อยนะครับ laser source จะถูกเก็บไว้ด้านหลังนะครับอยู่ใน environment ที่ถูกต้องนะครับ แล้วก็มี chiller อยู่ตรงนู้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญด้านหลังเนี่ยสามารถจะต่อ exhaust fan นะครับเพื่อดูดควันนะฝุ่นควันที่เกิดจากการตัดเนี่ยไปด้านหลังนะแล้วก็ออกไปข้างนอกนะครับหรือลูกค้าสามารถจะใช้ dust collector ก็ได้นะครับเป็นเป็น option นะครับ เป็นตัวเก็บควันแล้วก็กรองกรองฝุ่นเลยนะครับอยากให้ดูด้านนู้นในส่วนของการ supply แก๊สนะฮะซึ่งแก๊สก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการตัดเลเซอร์นะครับ ในการตัดเลเซอร์เนี่ยหากเราตัดด้วยสารสเตนเลสเนี่ยเราก็จะใช้แก๊สไนโตรเจนนะครับถ้าเราตัดเหล็กเนี่ยเราก็ใช้แก๊สออกซิเจนนะครับในกรณีนี้เราจะโชว์การตัดสแตนเลสนะครับซึ่ง แก๊สเราใช้ไนโตรเจนในแพ็กเกจของ พี แอล ซี นะฮะหรือว่าเป็น portable liquid container นั่นหมายความว่าแก๊สเนี่ยมาเป็นแก๊สเหลวนะครับซึ่งอยู่ใน คอนเทนเนอร์ลักษณะนี้นะครับซึ่งแก๊สตัวนี้จะระเหยผ่านมามาเข้าตัว vaporizer ครับซึ่งเป็น liquid ระเหยมาเนี่ยจะได้ให้ความบริสุทธิ์ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ จะทำให้การตัดเนี่ย มีประสิทธิภาพเต็มที่ แก๊สที่ดีก็นี่ฮะ ที ไอ จี พี Thai Industrial Gas Product นะครับก็เป็นบริษัทแก๊สของคนไทยนะครับซึ่งก็มีสามารถจะ จำหน่ายให้บริการแก๊สที่มีคุณภาพนะครับให้กับ งานตัดไม่ว่าจะเป็นงานตัดเลเซอร์หรือว่างานเชื่อมโลหะต่างๆได้หมดเลยนะครับนั่นคือฟีเจอร์คุณลักษณะของเครื่องนะครับ คร่าวๆนะครับ ก็เชิญชมนะครับที่งาน METALEX และบูธของ Thermal Mechanics ครับ